อ่ะมาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน
ก็
ที เอส Big Bike นะครับ
ครับแล้วสวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ อ๋อ
โอ้โห นะวันนี้ไล่หมาไปดิ
จะหอเตอร์มันดมอะไร
ไป
จะดมอ่ะดูดิ
ไอ้ห่าเนี่ย
ซุกอย่างเดียวเลยปะโถ
นะ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่สองคัน นะ ที่อยู่หน้าผมนะฮะ Z แปดร้อย แล้วก็ Z หกห้าศูนย์ นะฮะ Z แปดร้อย ปี สองพันสิบสาม สีดำ
ครับ
สภาพกลางๆ คันนี้ถือว่า เป็นโบนัสให้แล้วกันนะสภาพกลางๆ
อ่ะ
รถ ไม่ได้ใหม่มากนะรถไม่ใหม่ นะสภาพกลางๆ รถไม่ใหม่ไม่โทรม นะโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะฮะ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะฮะบอกราคาก่อนไหม
ครับ อ่ะราคาก่อนเลยเนี่ย
หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทโอ้โห
เออ เอาแค่นี้พอ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้พอ
โอ้โห
สีดำปั๊มบนแต่ง
อ่ะ ครับ
นะมือคลัตช์แต่ง กันสะบัดเออร์ลิน
กันสะบัด
นะ
ครับผม
ตัวนี้ตัวแมกนีเซียมไหม
แมกนีเซียมแมกนีเซียม
แมกนีเซียม
ตัวนี้โอ้โหโคตรแพงเลยแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท แต่วันนี้ใส่แล้วเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใส่แล้ว <laughs>
อ่ะ ให้ดูรายละเอียดนะ
อืม
ท่อ slip-on ปลายอาคาอาคาคาร์บอนปลายดาบ
ครับ ปลายดาบ
นะ ยางได้ล้อแดง นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นงานหุ้ม
อ่าเป็นงานหุ้มครับ
เป็นงานหุ้มมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
รับได้ก็เอาไปราคานี้
แต่ไม่ไม่มีผลกับการใช้งานอยู่แล้ว
นะถังเดิมนะ โซ่สเตอร์ได้ arm แซด เอ็กซ์ หก สวิงอาร์ม แซด เอ็กซ์ หก
ครับ
อ่ะกันล้มกันล้มมีนะฮะอ้าวไม่คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ
สองหมื่นหกพัน โลนะฟังเสียงเครื่องครับ เฮ้ย นิ่มยังอ่ะ
โอ้นุ่มๆอ่ะ อย่างว่าปลายยาวอ่ะ ปลายยาวปลายยาวมันจะออกนุ่มๆหน่อย
เครื่องนิ่งๆนะเครื่องนิ่งๆ
อ่ะ เครื่องเดินนิ่งๆ
ขอฟังเสียงหน่อย พอ หนึ่งแสนสามหมื่น
สามหมื่นห้าพันบาท
ห้าพันบาทโคตรถูกอย่าบอกใครเชียว
โคตรถูกแล้วราคาเนี้ย
นะ ของแต่งพอมีชิวนงชิวหน้านะท่อเธอได้หมดเอ้านะอีกคันหนึ่ง
ครับ
kawasaki แซด เอ็กซ์ เอ Z หกห้าศูนย์เอ
หกห้าศูนย์
บี เอส นะปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด สภาพนางฟ้าคันนี้
อืมแต่ใหม่ใหม่จริง
นะ รถแม่งเลี่ยมมากคันนี้ยางหน้าหลังล็อตโซ่ สอง
ครับ
นะมี crash bar มีสปอตไลท์ ท่อฟูปลายโยชิมุระนะออกใต้ท้องนะสีเรียกว่าได้ว่าไม่มีตำหนิ
อืม ไม่มี
นะครอบถังคาร์บอน
คาร์บอนครับ
นะฮะ โซ่สเตอร์สวยโอ้โห เรียกได้ว่าสวยทุกตรง
วิ่งอ่ะ
สวยทุกตรงคันนี้มาอยู่ที่
ครับ
หมื่นเก้า
ปึ๊บ
นะเปิดสปอตไลท์เมีย
เนี่ยสปอตไลท์สปอตไลท์มีมีใช่นี่อ่ะ
เปิดตรงนี้ป่าวะ อ่า
อ่าสปอตไลท์
อ้าวฟังเสียง ดุดันเร้าใจนะ ปิด คันนี้เอาไป หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
คลิป รีวิวง่ายๆ
ครับ
กระทัดรัดนะได้ใจความ
ครับ
นะ รีบหน่อยแล้วกันสวัสดีครับ
อ่ะ